จะพาพี่น้อง ชมบทบาท การไร่รำระบำม้า จากพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกศรรามเด็กราบหรือว่าลูกท่าเรือ เจ้าของวันเกิดเมื่อวันที่ 19 ธันวาที่ผ่านมา อายุครบ 29 ปีแล้วครับพี่น้อง กราบขอบคุณสำหรับ FC แฟนคลับทุกท่าน ที่ไปชมคอนเสิร์ต ที่อยุธยาซิตี้พาร์คหรือว่าโรตัสอยุธยา มารับรางวัลได้นะครับ ขอบคุณเจ้าของรางวัลด้านหน้าเวที
ถ่ายรูปได้ด้วย
ถ่ายได้ถ่ายได้หนูถ่ายได้ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ชื่นชอบ สำหรับเพลงศรรามของเราไม่ว่าจะแสดงลิเก แสดงละครแสดงภาพยนตร์ และร้องเพลงพี่น้องก็ติดตามเป็นกำลังใจ กราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวซีรีส์ปีใหม่นี้ครับซีรีส์ของเพลงศรรามเพชรประกายนะครับทางช่อง 7ฝากติดตามกันด้วยมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ สำหรับงานในคืนวันนี้ก็จะขอกราบขอบคุณ เจ้าอาวาสพระอธิการอุ่นสามจิตโต และคณะกรรมการวัดท่ามะนาว ตำบล ยางนอนครับอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ที่เกี่ยวกับทีมงานศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดง ติดตามรับชมการแสดงกันต่อดูว่าคืนวันนี้ ราชบุตร ขวัญชัยที่อยู่ในร่างของม้าทอง จะกลับมาเป็นมนุษย์ได้หรือไม่นะพี่น้อง สำหรับคืนวันพรุ่งนี้พี่น้องชาว อำเภอบางมูลนาคนะครับ พบทีมงานริเกศรรามน้ำเพชรที่ตลาดบางมูลนาค อำเภอบางมูลนาคนะครับจังหวัดพิจิตรครับคืนวันพรุ่งนี้ และคืนวันที่ 24 แสดงที่วัด จันทาราม ตำบลชัยบาดาลอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ตรงกับวันเกิดของน้องนิวแมวเซา หรือเจ้าเฉินหลงนะครับ และ 25 ธันวาคมพบกันที่วัดเกาะแก้วเวรุวัน อำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเทรา และวันที่ 26 พบกันที่ วัดหนอสุวรรณตำบลโคกโพเท่า อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี 27 28 วัดโพทองตำบลสะพานหิน อำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาท และ 29 วัดโพทะเลจังหวัดพิจิตร 30 ธันวา วัดกระทงตำบลหนองบัวอำเภอวัดสิงห์ชัยนาท และส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วัดท่าการร้องอำเภอเมืองอยุธยา เหตุการณ์ในท้องเรื่องยุพราชม้าทองจะเป็นไปอย่างไรนะครับ ตอนนี้ ราชบุตรขวัญไทยต้องอยู่ในร่างของม้าทอง อาหนูหมดโอกาสได้เที่ยวโลตัสบิ๊กซีเซ็นทรัล ต้องระหกระเหินตามป่าตามเขา นี่นะครับเป็นเพราะราชบุตรขวัญเมือง ก็มีใจรักพระธิดาเพชรลา เลยอยากให้ขวัญไทยอยู่ในร่างม้าเพชรลาจะได้ตกต้องเป็นของเขา ฟังการบรรเลงจากทีมงานพิพาทรับรองของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงพิพาทเอกโดยคุณน้องติ้ว อย่าลืมครับซีรีส์เพชรประกายของพระเอกศรรามปีใหม่นี้ได้ชมกันได้ทางช่อง 7นะครับพี่น้องฝากติดตามกันด้วย และซิงเกิลเพลงหลายๆเพลงด้วยกันของศรราม ฝากติดตามทางช่อง YouTube อย่าลืมครับปฏิทินพระเอกศรรามปฏิทินวันเกิดเหลือไม่มากแล้วนะครับมีจำหน่าย สินค้าอยู่ทางด้านขวามือนู่นเลยนะครับ พร้อมด้วยครีมกันแดดเคเรนครีมมาร์กหน้าใสของเอกน้ำเพชร ดูที่ว่าจะกลับมาเป็นมนุษย์กลับมาเป็น